สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ aplay.com แห่งนี้นะครับ วันนี้นะครับกายภูมิครับนายภูมิปริณดาวงศ์ครับผมตอนนี้ก็จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ แล้วก็กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3นะครับคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ และก็กำลังศึกษาต่อชั้นปริญญาโทนะครับผมส่วนผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีพิธีกรครับมีเดินแบบนะครับมีถ่ายแบบมีพรีเซนเตอร์แล้วก็มีโฆษณารวมไปถึง MC ด้วยครับส่วนงานพิธีกรกับงานดีเจนะครับก็เป็นงานที่ผมรักและก็อยากที่จะทำมากๆเลย ตอนนี้นะผมก็ทำพิธีกรให้กับรายการ G Guide ครับส่วนงานที่กำลังจะเข้ามาในอนาคต อยู่ที่พวกคุณแล้วครับ กับงานนี้เลยครับ PJ Competition 2011 ครับ ของ a-play นั่นเองกับงาน a-play PJ Competition 2011 นะครับ ซึ่งกายคุณก็มาร่วมออดิชั่นด้วย ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกเลยที่มาร่วมออดิชั่นกัน และที่สำคัญเลยอยากจะฝากไว้นะครับ กับวันที่ 17 นะครับ 17 มกราคมวันจันทร์นะครับผม พวกคุณทำงานเสร็จแล้วเหนื่อยๆนะครับ อย่าลืมเปิดฟัง aplay.com นะครับ ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ มาให้กำลังใจผมได้นะครับ ก็ร่วมพูดคุยกันแชทกันได้เลยที่ aplay.com ครับ วันจันทร์ที่ 17 อย่าลืมนะครับ พบกันเลย และตอนนี้นะครับผมต้องขอลาไปแล้วแต่ก่อนจะลากันนะครับ ต้องขออวยพรปีใหม่กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ต้องขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆ เดินทางปลอดภัยนะครับ รักครอบครัวให้มากๆนะครับ ที่สำคัญเลย ต้อนรับปีกระต่ายทองนี้นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขทางด้านความรักการเงินรวมไปถึงสุขภาพด้วยนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขกันตลอดปีกระต่ายและก็ตลอดไปเลย และอย่าลืมพบกัน 17 มกราคมกับกายคุณครับ